ท่านผู้ชมว่าคุ้มไหมคะ ในการรื้อถอนครั้งนี้ไม่ได้คิดค่าจ้างนะคะ แต่เราได้ของในนี้เนาะดิฉันก็คิดว่าน่าจะคุ้มอยู่นะคะ แบ่งกันนะคะ แบ่งกัน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราพาทุกคนมา รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง บริเวณ นี่ค่ะ ทะเลสงขลาฝั่ง แพขนานยนต์ที่จะไปข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นก็คือไปสิงหานครนะคะ แต่ตอนนี้เรามาลายมารื้อนะคะ อ่า ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหาร บริเวณนี้นะคะ เป็นอ่าพื้นที่ดินของ ส่วนราชการแต่ว่าเป็นร้านของชาวบ้านมาเช่าแล้วก็มาปลูกไว้นะคะปลูกสร้างไว้แล้วก็ตอนนี้เขาเวนคืนที่ดินนะคะ เราก็เลย มารื้อถอนให้กับเจ้าของเขานะคะ ที่รู้จักกับน้องนะคะ น้องชายพี่หลีนะคะ เราก็มารื้อถอนกันสามคนสี่คนค่ะวันนี้ รื้อถอนไปเรื่อยๆนะคะทำกัน ไม่มากค่ะ มีตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็มี สิ่งปลูกสร้างอื่นๆอีก เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนะคะ อ่ะเจ้าของเขาไม่ได้จ้างเรานะคะเขาไม่ได้จ้างเราให้เรามารื้อแต่เขาให้เรานะคะ เขาให้เรา รื้อแล้วก็เอาส่วนที่เอาได้เอาไปใช้เป็นอ่า เป็นของมือสองในการเอาไปใช้ งานแล้วก็ ส่วนไหนที่อ่ะเราใช้มือสองไม่ได้เราก็จะเอาไปขายเป็นเศษเหล็กนะคะมาดูกันค่ะวันนี้เราจะได้เศษเหล็กแล้วก็จะได้ของกันเยอะหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็ มีน้องๆมาช่วยกันค่ะนู่นค่ะอันนู้นน้องชายพี่หลีแล้ว มาช่วยกันนะคะ ทำกันเองนะคะไม่ได้จ้างลูกน้องค่ะทำกันเองแบ่งเงินกันนะคะมาดูกันค่ะว่า ร้านอาหารแบบนี้ ถ้าเขาจ้างเรารื้อถอนนี่ก็ เป็นหมื่นเหมือนกันนะคะ แต่เขาไม่ได้จ้างเนาะเขาไม่ได้จ้างเราเราก็มารื้อถอนให้เขา เพื่อที่จะเอาส่วนต่างในเศษเหล็กนะคะมาดูกันว่าวันนี้จะได้กันเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวพาทุกคนมาดูค่ะ วันนี้เรามาลาย ลายของที่ อ๋อมีห้องน้ำด้วยมีแอร์ด้วย มีแอร์ด้วยนี่เขาให้เราหมดเลยนะคะแค่ว่าจัดการเอาออกไปจากพื้นที่ให้เขานะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เขาเวนคืนนะคะเป็นที่ของส่วนราชการนะแต่ว่าอ่าชาวบ้านก็ได้มาเช่า มาเช่าที่เพื่อที่ทำเป็นร้านอาหารร้านกาแฟสมัยก่อนนี้ แล้ว เขาต้องการเอาที่คืนนะคะ เจ้าของร้านเขาก็เลยให้เรา มารื้อถอน โดยที่เขา ไม่ได้ ไม่ได้จ้างเรารื้อนะคะคือให้ ให้ของในเนี้ยกับเรา แต่ให้เอาของออกไปจากที่นี่นะคะ มากับน้องชายพี่ลีค่ะ <laughs> ตรงนู้นเป็นทะเล ทะเลสงขลานะคะ บรรยากาศดีมากเลย ตอนเป็นร้านอาหารคงจะบรรยากาศดีนะคะ
ขึ้นมาขึ้นมากันมันไม่ใช่เวลาเลย เอาเลยเลยนั่งแบงเลยเลย
อ๋อมีมะพร้าวด้วยอยากกินมะพร้าวจัง เนี่ยค่ะ ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมคะ น่าจะคุ้มเนาะเพราะว่า เหล็กก็เยอะอยู่นะคะ เขาให้เหล็กเรา เขาให้ของทุกอย่างในนี้ให้กับเราหมดเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องรื้อออกไปให้เขาเราไม่คิดค่ารื้อนี่ถ้าคิดค่ารื้อก็ถ้าคิดค่ารื้อเฉยๆไม่เอาของนี่เท่าไหร่คะนี่ หมื่นหนึ่งได้ไหม ถ้าคิดค่ารื้อไม่เอาของนะคะประมาณหนึ่งหมื่นบาทพี่หลีว่า คิดค่ารื้อเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทแต่เผอิญว่า เจ้าของเขาให้นะคะ ให้รื้อเอาเหล็กเอาไปขายเศษเหล็กเอาไปใช้เอาไปอะไรแบบนี้แต่ว่า อ่า เขาไม่เสียตังค์ให้เราแล้วนะคะ
ตั้งอยู่นู่น ได้ไหม
เยียบที่ไม้นะไอ้แบงค์เยียบที่ไม้นะ
มันมาไว้เราก็มา กันสองลังก็ได้หนอนั่นสองลังนะ ได้แต่ดูไปนี่นี่ต้นกลางเรา
อันนี้ช่างสมัครเล่นทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ <laughs> ส่วนข้างหลังก็เป็น งานในส่วนราชการนะคะตรงนู้น มีต้นสนใหญ่ด้วยค่ะ เนี่ยเหล็กตรงนี้ก็ได้เราทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยที่บันไดเนี่ยหนัก หลายโลนะคะเนี่ย นะ เหล็กนี่หลายโลนะคะ เหล็กน่าจะหนักมากเลย เหล็กก็หนักเป็นตันตู้คอนเทนเนอร์นี่น่าจะสามตันได้ไหมคะนี่โอ้ย ตู้คอนเทนเนอร์นี่ก็ น่าจะหลายตันอยู่นะคะตู้คอนเทนเนอร์นี่ นี่ค่ะ บริเวณนี้ของตรงนี้ โต๊ะนี่ค่ะโต๊ะนี่เขาให้เราหมดเลยค่ะ แล้วก็ ตู้คอนเทนเนอร์นี่นะคะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวข้างในมีอะไรเดี๋ยวพาไปเดินดูนะคะ ข้างในตู้คอนเทนเนอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเอาได้ไหม มีของร้ายเยอะแยะเลยค่ะของเก่านี่ก็ขายได้นะคะเนี่ย นี่เป็นตู้อะไรเนี่ย
ไม่ได้เจอทุเรียนนางลานนัดไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่เวลา นะวันนั้นน้องนะ น้องได้กี่ไปบ้างบ้าง กี่บ้างมาเดียว
อันนี้เขาใช้กุญแจล็อกไว้ต้องต้องเอากุญแจมาเปิดก่อนนะจะเข้าไปข้างในได้ใช่ไหม ท่านผู้ชมว่าคุ้มไหมคะ ในการรื้อถอนครั้งนี้ไม่ได้คิดค่าจ้างนะคะ แต่เราได้ของในนี้เนาะดิฉันก็คิดว่าน่าจะคุ้มอยู่นะคะ แบ่งกันนะคะ แบ่งกันแบ่งกันสี่คนค่ะสี่คนค่ะช่วยกันวันนี้ <laughs> ดิฉันช่วยน้อยที่สุดนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะคุ้มหรือเปล่า อันนี้เป็นพาดูบริเวณโดยรอบก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกที อี พี สองว่าจะได้ของเยอะขนาดไหนเราให้ ทำงานกันได้คืบหน้าสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ดิฉันที่แน่ๆค่ะได้นี่ค่ะ ได้ชิงช้าตัวใหญ่นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ชิงช้าตัวใหญ่แบ่งกันคนละตัว โอ้เอาไปเอาไปไว้ในสวน เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ